สวัสดีครับ เพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ คนเกษตรครับผม วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568 นะครับ ตอนนี้ก็เวลา 18:30 นาที หรือว่า 6 โมงครึ่งนะครับ 6 โมงเย็น ก็มาดูต้นทุเรียนนะครับ หลังจากที่ใช้สารกำจัดไรแดงไป2ครั้ง ก็มาค่ำหน่อยนึงนะครับ เริ่มที่จะค่ำ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกนะครับ ฝนตก ก็ตกแรงอยู่ หลังจากที่ใช้ไป2ครั้งนะครับ ใช้สารกำจัดไรแดง ก็มาดูอาการของใบทุเรียนนะครับ ตอนนี้ก็ปกตินะครับ กลับคืนมาปกติเลย ก็มียอดออกมาด้วยเนาะ ครับมียอดออกมา ก็ใช้ห่างกัน8วันนะครับ พ่น2ครั้ง ทีแรกก็ ว่าจะพ่นครั้งเดียว แต่ก็ไม่สนิทใจนะครับก็เลยมาซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับใบนี้ เริ่มกลับคืนมานะครับ ถ้าเราไม่พ่นเนาะ ไม่กำจัด ใบพวกนี้มันก็จะเหลืองนะครับ เหลืองแล้วก็ หมดอายุเร็ว ในที่สุดก็จะร่วงเนาะ นี่ครับใบนี้ ใบที่ผม ทำคลิปแรกๆเนาะ กลับคืนมาปกติเลยนะครับ ก็มียอดใหม่ออกมาเลย ยอดอ่อน ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนสารที่กำจัดนะครับ ก็เป็นสารที่ผม ใช้ผสม กับจับใบเนาะ ก็ ทำคลิปไปแล้ว2คลิปนะครับ อันนี้ก็โมซันชิงนะครับ ก็ถือว่า หายนะครับ หายเลย ถือว่าสวยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะค่ำใบทุเรียนก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ถ้าดูใกล้ๆนะครับมันจะเขียวเลยนะครับเขียวดีเลย ต้นนี้นะครับ ผมเห็นไรแดงมันลงเยอะกว่าเพื่อน ก็เลย พ่นต้นนี้2รอบ แล้วก็ไปพ่นต้นอื่นๆด้วยนะครับ ต้นอื่นก็พ่นนะครับ เราก็พ่นป้องกันเอาไว้เนาะ นี่ครับ เนี่ย ต้นนี้ผมก็ทำคลิปไป เกี่ยวกับการ ตัดแต่งทรงพุ่ม เกี่ยวกับทุเรียนที่เป็นต้นพันธุ์ที่มันเป็นง่ามเนาะเป็นง่าม ตอนนี้ก็ใบนะครับดูใบออกมา ก็มาตัดแต่งกิ่ง อีกรอบหนึ่ง นี่ครับใบจะเขียว นะครับใบเขียวใบใหญ่สวยมากนะครับ ดูใบนะครับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นปุ๋ยเนาะ กระตุ้นด้วยปุ๋ย สูตรเสมอนะครับ ที่กระตุ้นให้ เมื่อสัปดาห์ก่อนเนาะเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ นี่ครับต้นนี้ ฉีดพ่นนะครับ พ่นทุกต้นเพื่อเป็นการป้องกัน ใบจะสวยนะครับใบสวยมาก ต้นนี้ก็มีการตัดแต่งกิ่ง ให้ใหม่นะครับ เพราะว่ากิ่งมันจะเยอะเนาะ เราก็ตัดออกกิ่งไหนที่มันดูเหมือนจะไม่สมบูรณ์นะครับ เนี่ยผมตัดตรงนี้ออก แล้วก็ตัดกิ่งนั้นนะครับ นี่ครับดูใบนะครับ ใบใหญ่ ใบใหญ่ใบสวยมาก ถ้าเป็นตอนเช้ามันจะสวยนะครับสวยมากๆเลย ส่วนสารกำจัดวัชพืชนะครับ ก็ใช้ไปครั้งเดียวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ซ้ำเนาะยังไม่ฉีดซ้ำนะครับอันนี้ผมใช้ไปครั้งเดียว เป็นแอมโมเนียนะ เป็นยาประเภทดูดซึมนะครับประเภทดูดซึม ไม่ใช้เป็นเผาไหม้นะ ไกลโฟเซตนะครับ ใบครับใบสวยมากครับ ใบสวยมากๆเลย เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ ตอนเช้ามันจะผึ่งขึ้นมาเนาะ เป็นใบที่หนามากนะครับ เป็นใบที่หนามากๆเลย ใบใหญ่ใบหนานะครับ แล้วก็ ไม่มีอาการใบไหม้นะครับ ไม่มีอาการใบไหม้ จากที่เราฉีดพ่น ธาตุรองอาหารเสริมให้นะครับ ขอเพียงแต่ว่า เราไม่ผสม เยอะเกินเนาะ ก็ฉีดพ่น เลี้ยงไปนะครับ เหมือนกับเลี้ยงเด็กอ่อนเนาะ ค่อยๆฉีดพ่นเติมให้นะครับ จากที่เราใส่ปุ๋ยทางดินให้ อันนี้ก็เป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะปุ๋ยขี้ไก่นะครับปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ด ใบสวยมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ สวยจริงรอบนี้ ใบอ่อน สังเกตใบอ่อนนะครับสังเกตใบอ่อนก็ได้นะครับถ้าใบทุเรียนจะมีความสมบูรณ์ มันจะโตแล้วก็ มันจะเข้าสีไวนะครับ อันนี้ถือว่าเข้าสีเร็วมากนะครับ เนี่ย เราเติมธาตุรองอาหารเสริม แล้วก็กระตุ้นด้วยปุ๋ยสูตรเสมอเนาะ มันก็มีกระตุ้นบ้างนะครับ ถ้าไม่กระตุ้นเนี่ยมันก็จะ มันจะไม่สมบูรณ์นะครับ เขาก็บอกอยู่ว่า ถ้าเราใช้ปุ๋ย อินทรีย์เราก็ต้องมีปุ๋ย เคมี มาใช้ร่วมด้วย เราก็พยายามใช้แบบไม่เยอะเนาะ เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์ มันจะสะสมในดินนะครับ ซึ่งใช้เป็นปุ๋ยขี้ไก่เนาะมันจะสะสมมันจะสร้าง มันจะทำให้ดินร่วนนะครับ มันจะทำให้ดินร่วนซุย อันนี้จะค่ำแล้วนะครับ ใบทุเรียนยัง แบบนี้นะครับมันยังกลางเนาะมันยังกลาง บางต้นมันก็หุบนะครับบางต้นมันก็หุบ ก็ตกลงเนาะ ถ้าเป็นใบอ่อนที่ยังไม่แก่เต็มที่มันก็จะลงนะครับมันก็จะลง อันนี้ถือว่า มีความสมบูรณ์พอสมควรนะครับ ก็จะไม่ได้ให้น้ำไป ไม่ได้ให้น้ำไปหลายวันเนาะ แบบนี้นะครับฝนตกมาแบบนี้ ประกอบกับความชื้นสัมผัสในดิน ก็มีแล้วนะครับ มีแล้ว ถือว่าใบเขียวนะครับ มาดูของจริงเนี่ยใบจะเขียวนะครับ เขียวแบบ เขียวแบบมีความหนาแล้วก็จะออกเข้มนะครับ เริ่มที่จะออกเข้ม เข้มแล้วเนาะ ใบเข้มแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็มาค่ำหน่อยนึงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ามีภารกิจหลายอย่างเนาะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ